การครับท่านพระอาจารย์ครับ
เอออ่ะสาธุเจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเป็นยังไงอ่ะ
พา เอฟ ซี มาตามแนวทางครับนำท่านพระอาจารย์ครับ
เอฟ ซี คือไปคือไม่ออกปออกไว้ซั่นหนิ
พอออกไม่ออกค่ะ
อืม เอฟ ซี แปลไปได้หลายอย่าง
เออ
แฟนครับ
เอาไปเป็นแนวทางมันตัว
แฟนประจำครับ
อันนี้ของ
ถ้ามัน
ไปเป็นแนวทาง
งวดที่แล้วบ่คะ
มาเบิ่งไอ้ตัวงวดก่อนนี่แหม
บ่
นี่งวดก่อนเห็นบ่เนี่ยผู้ใดว่าแต่หาผู้ใดตาดีก็สิเป็นเก้า
ก็มีคนถืออยู่บ่คะพระอาจารย์
มีตัว นี่อยู่ป่าอย่างเพิ่นเด้หาจังได๋เก้าคักว่าซั่นเพิ่นว่าดีจ้ะ
อืม อ๋อไม่ออกพอออกอยู่อยู่รอวัดนี่บ่คะ
นี่อยู่ป่ายางนะ
น้ำตาเทียน
เพิ่นมาจากหันคุมื้อแม่นบ่
อืม
มามื้อเช้าก็มา
น้ำตา
อืม
เพิ่นได้หลายปานใดค่ะ
เทียน
เพิ่นไปแปลจั่งใดคะ
ก็ ก็ได้พอได้ใช้อันนี้แม่นหานี่มันบ่แม่นเก้าเด้นี่หาเด้ตัวนี้แม่นบ่หาคือตัวนี้เอ้าบัดว่าเบิ่งเป็นเก้าจังซะแม่นบ่อันนี้เก้านี่เพิ่นว่าเก้าว่าซั่น
อืม
ครับมันก็แม่นเดะนี่มันก็คือเก่าตัวนี้
จั่งใดก็เก้าว่าซั่นว่า อ่าจั่งใดก็เก้าแต่ว่าศูนย์บางหนึ่งอะมันมันศูนย์มาสี่เที่ยพุ่นศูนย์สี่เที่ยสามเที่ยมันก็ศูนย์มาคักปวดสวดน้ำมนต์ก็ศูนย์คักอีหลีแม่นบ่
ครับ อืม ก็เลยมาอีหลี
อ่านี่นี่ก็ศูนย์
อ๋
อืม
เป็นศูนย์คักศูนย์แน่
อ
งวดนี้เฮ็ดอีกบ่คะเหรียญโลหะ
งวดนี้ยังบ่ได้มา
อืม
งวดนี้เราหาบ่ได้มา
นี่ครับน้ำตาเทียนครับนี่ครับ
แต่ว่าแต่ว่าสิเฮ็ดอยู่แม่นบ่คะ
ว่าสิเฮ็ดอยู่สิเฮ็ดอยู่มี
ค่ะ
ศูนย์แล้วศูนย์อีกที่ท่านพระอาจารย์ว่า
โอ้คนหมานอยู่เนาะค่ะเนาะ
อืม
สวดยามใดก็เป็นศูนย์เป็นศูนย์ว่าซั่น
อืม
ศูนย์มาอีหลี
มันมามันก็มี
เอ
เนาะ
ศูนย์นี่ศูนย์ไปศูนย์มา
อ
ศูนย์มาอีหลี
ศูนย์
อืม
อืมเพิ่นว่าเป็นเก่าติ
มันมันก็เบิ่งเป็นหาได้ยากครับตัวนี้
อา
คันกลับมาสิก็ก็เก้าอีหลีน่ะ
อาเราก็เบิ่งเราก็พิจารณาเอา
โอ้ผู้ผู้หมานผู้พิจารณาก็ได้เนาะ มันก็บ่แตกต่างไกล
อ๋อคือบ่ได้วะ
ค่ะ
ยับไปอีกจักหน่อยแหน่เธอ
เอาแต่ผู้ที่ดีไปผู้เพิ่นหมานก็มี
ครับ จั่งซี้เดะมันก็คือเก่าเนาะหางมันยาว
เพิ่นว่าอยู่โอ้ยแต่ปู่บ่จับออกแฮ่งจังว่าซั่นว่า
เอาขึ้นอีก ขึ้นเทิงๆ
ปู่จับออกก่อนว่าซั่นว่า
เบิ่งไว้อย่ามันไปติดหน้าเพิ่น
บ่ได้กล่องนี้บ่ได้
มันตัวนั้นมันมีขามันล็อกได้
ปรับขึ้นให้อยู่จั่งซี้ค่ะมันบ่เห็น
อะมาแล้วก็สิเลข
ค่ะมาเอาเลขซองห้าหมื่นค่ะ
ซองห้าหมื่น
ค่ะ
ซองห้าหมื่น
เพราะว่าพี่น้องแฟนคลับทางช่องเพิ่นเรียกร้องเข้ามาหลายไหมคะพระอาจารย์
อืมเอา
เพิ่นอยากได้เลขซอง
เด็กซองหาหมื่น
ซองมันหลุดเด้ล่ะวันนี้มันหลุดป๊าดร้อยวันพันปีบ่หลุดหลุดหลุดวันนี้มันหลุด
มันเข้ามาจักงวดแล้วคะพระอาจารย์สามสิบแปดบ่
เราก็เริ่มต้นใหม่แหละมันสามสิบแปดงวดมันหลุดเด้วันนี้สามสิบแปดงวดหลุด
เริ่มเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แม่นบ่ค่ะ
นับหนึ่งใหม่เลย
ค่ะ
วันนี้เป็นงวดแรกบ่คะบัดนี้
อืม วันนี้เป็นงวดแรกใช้ยืมปากกาดูปากกามาเขียนนะปากกา
อือ
เออเอาปากกามา
เออมันบ่มันบ่ซึมซุมนี้มันซึม
อ่าโอ้แกะกล่องเปิดบริสุทธิ์ก่อนก่อน
อืม
มายามใดก็มาแกะกล่องตลอดเลยอยู่นี่
นะ นะ
เออ เอาให้พระอาจารย์โลด
เลข เลขซ่อง เลขซ่อง
ครับ
อ่าสิบหกเนาะ
สิบหกพฤษภา
สิบหกทับห้า
ครับ หกห้า
หกห้าเนาะ
คือบ่เห็นว่ะ
ครับ
อ่า
ซอง
ซองห้าหมื่นบ่คะ
เออ อ่า เอฟ ซี แอดมินแม่ออกไว้ใส่ดุลพินิจเบิ่ง
<chuckles> ไม่ออกพอออก
อืมใส่ดุลพินิจเบิ่งแม่นบ่แม่นเฮาก็ว่าแม่นถูกบ่ถูกเฮาก็ว่าถูกคือว่ามันหลุดอีหลีมันหลุด
ว่าถูก
<laughs> เพราะ
<laughs>
ว่าเพราะว่าครูบาอาจารย์บ่มัก
ก็บ่หยังบ่เป็นหยังดอกค่ะพระอาจารย์
สองกับสี่เก้ากับศูนย์ก็เอาออก
ค่ะ
อ่า
อาจารย์มีเมตตาแบ่งปันแนวทางก็ถือว่า
มีเก้า มีศูนย์
มีเมตตาแล้วค่ะ
มีหนึ่งอ่ามีเก้ามีศูนย์มีหนึ่ง มีห้า มีหก มีสาม ผู้ใดสิว่าเลขซองห้าหมื่นมาตัวเดียวเลขซองห้าหมื่นเขามีตัวเดียวก็สร้างเขาเจ้าเด้อ
ค่ะ
เขาเจ้าสิว่าเลขเลขซองเขาเจ้าสิว่ามีมีตัวเดียว
มีตัวเดียวหรือสองตัวประมาณนั้นเนาะ
เออสร้างเพิ่นแต่ว่าของเฮามันมี เอออยู่ในนี้มี
หกตัวบ่คะ
ของเฮามีหกตัวมีหกตัว
ค่ะ เพราะว่าซองแต่ละหม้องมาคนละหม้องเนาะพี่น้องเนาะสิให้มัน
แม่น
อืม
คือกันก็บ่ได้นะคะ
ไปคือกันก็บ่ได้เฮาอย่าไปกำหนดว่าตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
บาดนี้แต่ว่าคันมันมา เลขหลักเฮามันยังมี
ค่ะ
ที่เขาฟันมาให้คือเบิ่งหนึ่งฟันสี่กับห้า
ค่ะ
เออจะอาจารย์มาจับตัวผิด
งวงวดนี้ฟันหยังคะงวดนี้
อ่า อ่า ว่างั้นจับผิดเดี๋ยวจะเฝ้าบอกประวัติก่อนแหม
<laughs> เอาได้เด้อยากได้เด้
เอาที่มาก่อนแม่นบ่
<laughs> งวด
อืม
งวดก่อนนั่นบ่ งวดก่อนเขามาให้ งวดก่อนเขามาให้สี่กับห้าห้ากับสี่ห้ากับสี่แม่นบ่บนแม่นบ่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ข้างล่างให้หนึ่งกับศูนย์เด่นหนึ่ง เด่นห้าอันนี้ล่าง เห็นไหม
ครับ
ปูสายเขมรตัดออกตัวใดนี่แม่นปะนัง
ถ้าเอาตัว
ข้างบนเด่นห้ารองสี่ออกตัวเด่นออกตัวรองข้างล่างฟันหนึ่งรองศูนย์ออก
ออกศูนย์
ศูนย์ <laughs> แม่นปะนังมือแม่นนะ
ตัดตัวใดออกตัวนั้นบ่คะ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นระวังดีๆงวดนี้ก็ดีนะ
อืมระวังดีๆอย่าเผลอ
อ่า งวดนี้อย่าเผลอ เลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งบนเนี่ย วิ่งบนเด้อ วิ่งบน ได้เก้า กับศูนย์อ่ะ
บนแม่นบ่ครับนี่
บน
เก้ากับศูนย์
อ๋อ วิ่ง อ่าต่อไป วิ่งล่าง นะวิ่งล่าง ห้า กับหกเอ๊ะ
โอ้
นี่มันเรียกจากตัวตัดออกจากตัว ฮะ เรียกจากตัวตัดออกจากตัวมันดีได้จากตัวบัดเฮาใส่ดุลพินิจเบิ่งเห็นบ่ ฮะ นี่ เอา แต่งเอาดีๆแต่งมันงามๆ
ปากมัน บ่ต้องเฮ็ด
อ่าบาดนี้เลขวิ่งคือเพิ่นเด่นมาเด่นมาให้แล้วได้เก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์มาตัวหนึ่งไม่มาคู่กันเห็นบ่อ่าเก้ากับศูนย์มาตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าเพิ่นว่าบนคือสิเป็นล่างกับบ่จักจังซี่เด้
มัน ค่ะ เราก็ซื้อบนซื้อล่างเนาะ
อ่าเก้ากับศูนย์มาหนึ่งตัวห้ากับหกมาหนึ่งตัวไม่มาคู่กัน
ค่ะ
นั่นเด้บาด
โอ้มาคู่กัน
เออ
ค่ะ
ก็ถือว่าแยกกันบ่กอดข้อ
บ่กอดข้อกันมา
อืม
อ่าบ่
คำเว้า
อ๋อ
กอดข้อกัน
พระอาจารย์อาจจะเป็นปริศนาก็ได้เด้อค่ะพี่
เอาครับ
อ่า
น้องคะ
อ่า
อืม
เราก็อย่าบ่ประมาทเนาะ ค่ะ
อ่าตัวนี้
ไม่มาคู่กันว่าซั่นเอา เอฟซีเฮาแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
อืมมันไม่มาคู่กัน อืมปากกาสีแดงมา
อาจารย์สิจับคู่ให้อยู่
บัดนี้ว่าซ่องตัวนี้บ่มีตัวเด่นให้มีเด่นให้อ่ามีเด่นให้แต่ไม่ได้ตีจับคู่ให้อยู่เด่นเก้า
โอ้
ประมูลมาได้เก้ากับศูนย์
อ๋อ
บนได้เก้ากับศูนย์
เพิ่นก็เด่นมาให้อยู่เนาะค่ะ
อ่าเด่นข้างล่างมีห้ากับหกเด่นมาเลยในวงกลมสีแดงนี่เก้ากับศูนย์ไม่มาคู่กันห้ากับหกไม่มาด้วยกัน
อืม
ค่ะ
ดีบ่ดีอาจจะเป็นเก้าหาลงมาที่ก็ได้นะเพราะว่าตีเลขนี่นะแต่คันเฮาตีเอาจ่อๆตัวใดที่บ่เด่นมาคือเหลือหนึ่งกับสามนี่อ่าเหลือ
อืม
อืม
หนึ่งกับสาม
แต่ว่าพระอาจารย์ก็วงกลมเก้ากับศูนย์นะครับแล้วก็ห้าหก
เออคือ
แต่ว่าบ่มาคู่กันแต่ว่าวงกลมมานำกันก็เป็นปริศนาอยู่อีหลีล่ะ
อ่า อ่าเป็นตัวให้ว่าเป็นเป็นเลขวิ่ง
ครับ
ให้ว่าเป็นเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
ครับ
อ่าเลขวิ่งคือคือคือคัดออก
สายวิ่งบนล่าง
จากในตารางออกมาไว้พี่
ค่ะ
ครับ
อืมเป็นเลขวิ่งตอนนี้ก็ยังสรุปให้บ่ทันได้รู้ว่ามันสิไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้เก้าอ่าได้ศูนย์เลขวิ่งเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
เฮาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งได้ห้าได้หกห้ากับหกไม่มาคู่กันเก้ากับศูนย์ไม่มาคู่กันมันเหลือจักตัว
หนึ่งเก้า
อ่า
อืม
หนึ่งศูนย์
อ่า
สามเก้าสามศูนย์
อ่า
สามห้าสามหก
อ่า
สามเก้าสามศูนย์
อ่าเราต้องใช้ดุลพินิจออกไปจั่งซั้นแต่ว่าคันจับที่จับให้จะให้เป็นเก้าคู่เด้อเป็นเก้าคู่
ค่ะ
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 จักสิถูกตัวตรงหรือจักสิถูกตัวตดบ่ทันรู้จักคือกันแต่ว่าสิจับให้อยู่
ค่ะ
อืมเอา
อ่าแต่ว่า
เป็นหยังค่ะ
แต่ว่าสิรูดรูดไปไว้
จับให้เอฟ ซี เฮาได้เป็นแนวทางครับท่านพระอาจารย์
อ่า สิจับรูดไปไว้ให้แต่เราก็ต้องเอาไปใช้ดุลพินิจเบิ่งซะก่อน
บางคนผู้เพิ่นจับบ่เป็นก็จับบ่เป็นเดะค่ะ
แม่นเออบัดโค้งสุดท้ายเราค่อยมาจับเอาคัก
อืม
ระวังที่ตัวพระอาจารย์ตัดออกโลด
นั่น ฟังดีดีเด้อ
โค้ง
ออก
ค่ะพี่น้อง
สุดท้าย
ทุกงวด
คะ ตัวที่พระอาจารย์ตัดออกเด้อค่ะ
อ่ะ
มักออก
เก้าห้าเก้า
เป็นบนล่างเนาะค่ะพระอาจารย์
หกเอออันนี้เอาไปเป็นโบราณด้วยมัน
ค่ะ
เก้าห้าเก้าหก เก้า สามเห็นไหม อืม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ สามอ่า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
สามเห็นปะ
สาม
เก้าคู่เนาะค่ะ
อืม
แม่นมีอยู่เก้าคู่
เลขเก้าคู่
เก้าคู่ อยู่ได้นี่แหละแต่อาจารย์บ่ทันได้ว่าให้
ค่ะ
บ่ทันละฟันเน้นนะคะเนาะ
บ่ทันได้ฟันนี่
ค่ะ
เอาชุดเต็มไป
คือเอา
ชุด
ก่อน
ชุดเต็มไปก่อน
เต็ม ชุดเต็มบน
ค่ะ
แต่ก็บ่ทันได้วงกลมให้
ล่าง
ค่ะ
อ่าหรือจะวงกลมให้ก่อนก็ได้แต่แต่ว่ามันหั้นบ่ได้ถือตัวตรงเพราะว่ามันมีอีกอยู่เพราะว่าบ่ทันได้ลงให้อยู่ในนั้น
ยังมีเพิ่มเติมอีกอยู่เนาะค่ะ
มีอยู่
ยังให้
อ่า
ต้องรอโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
อ่าเอออันนี้ไปจับตัวรางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไว้ก่อน
ครับ
สองตัวท้ายครับมันถือรางวัลไง
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟซี
รางวัลที่หนึ่งพระอาจารย์
เฮา ไปจับ
อืม
สิให้
สลากกินแบ่งเบิง
อืม
นะครับ แต่ท่านพระอาจารย์ว่าโค้งสุดท้ายจังสิวงกลมให้ว่าซั่น
อ่า
อันนี้
เอาก็รอติดตามครับ เอฟ ซี เฮา
อ่า
รางวัลที่หนึ่งอาจารย์สิวงกลมให้โค้งสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้าบัดนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคันวางซั่นสิวงกลมให้อยู่อย่าเพิ่งใจเย็น เดี๋ยวสิว่าบ่คือใจดำแท้สิว่า วงกลมไปเลยไปที่หนึ่งห้า
อ๋อ
วงกลมไปที่หนึ่งหก อ่าที่วงกลมให้ขาคู่ วงกลมไปที่เก้าห้า วงกลมไปที่เก้าหก วงกลมไปที่เก้าสาม
อ๋อครับ
ห้ากลุ่ม
อ่า
ครับท่านพระอาจารย์กับวงกลมให้
อ่า
ว่าพันธิว่าใจดำว่าซั่นครับท่านพระอาจารย์ว่าเอา
อ่า
เอฟ ซี เฮาแคปหน้าจอไว้ครับ
เราก็ใช้ดุลพินิจเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะว่าเลขหกตัวนี้มันขาดตัวใดไปเด้อค่ะ
อืม อืม มันมันมีอยู่มันมีอยู่ที่บ่ได้จับให้มันมีอยู่เด้
มันมีนำหกตัวนี่เนาะค่ะ
มีในหกตัวนี้หั้งบ่ได้จับให้
ค่ะแต่พระอาจารย์เพิ่นยังบ่จับให้แต่เพิ่นสิฟันธงให้อีกเทื่อหนึ่งตอนโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
อ่า อืม
หวยซองห้าหมื่นให้คู่เดียวเน้นๆเลยเนาะเนาะค่ะ
อ่าควรถือก็ถือโลด
ค่ะ รอรอโค้งสุดท้ายด้วยค่ะเด้อสิฟันนะคะ
อ่า
เม็ดเดียวนะคะ
อ่าแต่ว่าเลข
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะนี่คือหวยซองห้าหมื่นของอาจารย์สายเขมรเด้อค่ะ
อีกคลิปหนึ่ง
เด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอไว้
เอาคือหมุนลงเลยครับ
อันนี้คือบ่เฮ็ดให้แน่กันนะมาใส่นำกันเลยไม่ได้หลายคลิปกันเลย
เด้อค่ะใช้ดุลพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะหวยซองของพระอาจารย์ให้ก็ให้เป็นเพียงแนวทาง
เปิดจะเปิด
ตัวนั้นล็อกครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะการลงทุนก็
เมื่อที่แล้วเขาบ่ค่ะ
ฮะ
มีความเสี่ยง
เมื่อที่แล้วเขาบ่
งวดที่แรกก็หนึ่งกับศูนย์นี่
ล่างบ่
เป็นล่าง
เลขของพระอาจารย์มีหกตัวนี่เด้อค่ะพี่น้องคะตัวใดมัน
อืม เลขสารอาหารล่าง
แม่น
ขาดไปก็ใช้
อย่างเดียว
อ่า
พิจารณาเบิ่งว่าตัวใดมันขาดไปในเลขหกตัวนี้เด้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ
ตัวนี้ไอ้งวดนี้มันมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะจะได้
ห้ากับหกนะ
วันนี้ไหม
มีกำลังใจไปตามหา
ห้ากับหก
วันนี้นะ
ห้ากับหกล่างอย่างเดียว
แนวทาง ศูนย์หวยคำนวณแม่นๆอาจารย์ดังๆให้กับพี่น้องเราไปเสี่ยงโชคนำกัน
เนี่ย หกมันบ่เป็นสามหาบ่
อืม
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณค่ะ
นี่แต่ก็จะบ่อยาก